สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับชีวิตแต่ละวันนะครับพี่น้องครับ <laughs> ขณะนี้ก็เป็นตีสาม สี่สิบนะครับ กำลังเปิดร้านนะครับ เนี่ยตื่นเช้ามาแล้วครับ เปิดร้านรอลูกค้านะครับ เตรียมของ จัดข้าวจัดของรอรับลูกค้านะครับ เชิญลูกค้า มาแวะ หรือซื้อหากันได้นะครับ ที่ตลาดสมภพพลาซ่านะครับอ้อมใหญ่นครปฐมเด้อครับ ที่ร้านของเราเปิดไว้รอบริการทุกท่านอยู่แล้วนะครับ รีบมาได้เลยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ แถวนี้เขาเรียกวันอาทิตย์นี่เป็นวันพระนะครับ <laughs> เพราะมีพระเดิน เยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับร้านของเรามากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะเขาไม่มาเดินฝั่งเราเลยครับ นี่น้องครับทำไงนะครับ <laughs> ว่ากันไปครับ เราก็เปิดไปแล้วครับ จัดข้าวจัดของ ทุกอย่างปกติเหมือนเดิมทุกวัน ครับท่าน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มาอุดหนุนนะครับ ให้ตกให้หมานขายดิบขายดีกันทุกร้านค้า นะครับ รวมทั้งร้านของผมด้วยนะครับ <laughs> ว่ากันไปครับผม จัดไปเช้ามืดๆ นี่นี่เขาตื่นดึกลุกเช้ากันมากเลยนะครับ เขามาตั้งแต่ห้าทุ่มก็มีนะครับพี่น้องครับ เออร้านเปิดทยอยเปิดกัน ตอนนี้ก็จะครบกันหมดแล้วมั้งร้านเปิด ในไทยในตลาดเราก็มีหลายอย่างมากมายหลายอย่างนะครับไม่ใช่ว่า ใช่เช่นว่าหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ มันเป็นตลาดสดนะครับ มาเรียกเรือซื้อหากันได้นะครับท่านอยากได้อะไรนะครับ เดินชมกันได้นะบรรยากาศตอน ตีสามกว่าๆตีสี่กว่าๆเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยบรรยากาศทยอย มาแล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับกับชีวิตแต่ละวันครับผม ร้านของเราเปิดทุกวันนะครับ ไม่หยุดราชการนะครับขนาดสงกรานต์ที่จะถึงนี้เราก็ยังจะเปิดอยู่นะครับ เรียกซื้อหากันได้นะครับเอาไปครับกับแก้มเล่นสงกรานต์ก็มีนะครับ <laughs> ฝากไว้ด้วยครับชีวิตแต่ละวันครับผม